วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ในสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสี่ประการคือ หนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก เรียกว่าปฐมเทศนาทรงแสดงธรรมชื่อธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เมืองพาราณสี สอง เป็นวันที่พระบรมศาสดาได้สาวกองค์แรกคือท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาม เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ
วันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด หลายคนนะก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทราบแค่เพียงว่าเป็นวันสำคัญเท่านั้น ไม่ได้รู้ถึงรายละเอียดว่าวันอาสาฬหบูชานั้นมีความสำคัญอย่างไร ในวันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะว่าเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามประการ นั่นคือมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดา มีพระธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และมีพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระองค์อย่างนั้นเป็นต้น สืบเนื่องความเป็นมานั้นเริ่มต้นจากการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์มีความปรารถนามีดำริว่าจะประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนนี้ให้แก่เวไนยสัตว์คนทั้งหลายนั้นได้ รับรู้ได้เรียนรู้และก็ประพฤติปฏิบัติตามรอยพระองค์อย่างนั้นเป็นต้น พระองค์นั้นก็มีดำริที่จะไปสั่งสอนให้แก่อาลาลดาบสและอุทกดาบสซึ่งเป็นอาจารย์ของพระองค์ในคราวละครั้งที่พระองค์ทรงออกผนวดใหม่ๆ แต่เมื่อพระองค์ตรวจดูแล้วก็พบว่า อาจารย์ทั้งสองนั้นสิ้นชีวิตเสียแล้ว จึงทำให้เป็นเหตุให้พระพุทธองค์นั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อที่จะได้โปรดธรรมบอกธรรมให้แก่บุคคลอันสำคัญกลุ่มหนึ่งนั้นก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ถือเป็นพยานอันสำคัญในการประพฤติในการปฏิบัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าในขณะที่พระองค์นั้นได้ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ในคราวละครั้งที่พระองค์ทรงออกผนวดนั้นถึงหกปี ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ก็เป็นสักขีพยานได้ดีว่าทางอันนั้นเป็นทางที่สุดโต่งจนเกินไป ในโอกาสนี้พระองค์นั้นจึงได้ไปโปรดแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันมีอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น พระสัทธรรมเทศนาการแรกที่พระองค์ทรงแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รับฟัง ก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เมื่อแสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบลงแล้ว อัญญาโกณฑัญญะผู้เป็นหัวหน้านั้น ก็ได้บังเกิดมีดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบันเป็นคนแรก เมื่ออัญญาโกณฑัญญะบรรลุโสดาบันแล้ว ก็ได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทบวชกับพระพุทธเจ้า เป็นภิกษุสงฆ์รูปแรกที่บวชโดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ดังนั้นแล้วจึงทำให้รัตนตรัยครบทั้งสามประการคือ มีพระพุทธ มีพระธรรม และมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาและในโลกนี้ด้วยอย่างนั้นเป็นต้น ซึ่งวันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด เราท่านทั้งหลายนั้นก็ยึดถือวันนี้เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา สำหรับหลักธรรมที่ได้จาก การฟังเทศน์หรือในการที่ทำบุญในวันอาสาฬหบูชานั้นก็คือในเรื่องของธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้น แสดงให้เห็นถึงในเรื่องของอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปดให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ได้นำมาเป็นหลักในการใช้ชีวิต ในส่วนของอริยสัจสี่นั้น ก็ทรงแสดงไว้มีในเรื่องของทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นต้องประสบพบเจออยู่แล้วทุกทั่วทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายก็ดี ทุกข์ทางใจก็ดี ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่ประสบพบกับความทุกข์ ต่อไปสมุทัยนั้นก็คือเหตุแห่งการเกิดทุกข์นั่นเอง นิโรธความดับทุกข์ และมรรค คือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเอง ท่านทั้งหลายก็หยิบใช้เอาธรรมะดีๆ อันมีประโยชน์ หรือธรรมะปฐมเทศนานี้ในเรื่องของอริยสัจสี่นั้นนำเอาไปปรับนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างนั้นเป็นต้นครับ กิจกรรมของชาวพุทธเนื่องในวันอาสาฬหบูชานั้น เราส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มกันตั้งแต่เวลาเช้า เริ่มต้นจากการทำบุญใส่บาตรรักษาศีล รวมไปถึงการสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนา ในช่วงเย็นนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็จะได้มีโอกาสร่วมกันในการทำวัดสวดมนต์เย็น รวมไปถึงการเวียนเทียนประทักษิณโดยรอบอุโบสถ เพื่อระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย อันมีคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกของเราท่านทั้งหลาย หลังจากวัน อาสาฬหบูชาแล้ว วันสำคัญในทางพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องกันนั่นก็คือวันเข้าพรรษา
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ความเป็นมาในเทศกาลหรือวันเข้าพรรษานั้นเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล ในช่วงเข้าพรรษานี้จะเป็นช่วงฤดูฝนซึ่งศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนั้น ผู้ต้องทำมาหากินยังต้องเลี้ยงชีพตนเองอยู่นั้นก็เป็นช่วงในการทำมาหากินในการปลูกข้าวหว่านพืชลงในนาอย่างนั้นเป็นต้น ในสมัยนั้นเองพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั้นไม่ได้มีการจำพรรษาในช่วงฤดูฝนก็เที่ยวจาริกไปยังที่ต่างๆ เกิดไปเหยียบข้าวกล้าในนาของญาติโยมทั้งหลายเกิดความเสียหายเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วพระพุทธองค์นั้นทรงทราบเรื่องว่าภิกษุทั้งหลายผู้เที่ยวจาริกไปนั้นได้ทำความเสียหายความเดือดร้อนให้แก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมพระองค์นั้นจึงมีดำริให้ พระสงฆ์ทั้งหลายนั้นได้จำพรรษาอยู่ยังอาวาสอยู่ยังอารามของตนเองตลอดช่วงเทศกาลฤดูฝน
วันเข้าพรรษาเนี่ยพระเขาก็ภาวนาเข้าพรรษาเพื่อจะไม่ไปที่โน่นที่นี่ จะจำพรรษาอยู่ที่วัดที่ตนเองตั้งใจ นะ แล้วก็จะ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ เออ นั้นศรัทธาญาติโยมก็บางท่านบางคนก็เข้าพรรษาเหมือนกัน โดยอธิษฐานว่าเข้าพรรษาแล้วจะไม่ทำตัว ไปหมกมุ่นกับอบายมุข เอออันนี้แหละ อบายมุขที่มีปัญหาของสังคม โอ้ เรื่อง สุรา <laughs> ยาเสพติด ทุกชนิดเลยนะนะที่มีปัญหาให้ให้กับ สุขภาพและให้แก่สังคมครอบครัวของเรา ฉะนั้น ขอให้ทุกท่าน ลดเหล้าเข้าพรรษา ลดบุหรี่เข้าพรรษา และทำให้เป็นต้นทุนเพื่อที่จะ ออกพรรษาแล้วหยุดได้เป็นมงคลของชีวิต เป็นมงคลของครอบครัวอะไรที่มันไม่ไม่ไม่เป็นมงคลของชีวิตก็พยายาม ทิ้งแล้วก็ ปล่อยวางมันซะ เพื่อชีวิต ร่างกายที่ดีงามของเราเนาะ ดังนั้นก็เข้าพรรษาใช้โอกาส ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและจะเป็นมงคลมีความเจริญต่อชีวิตตัวเองและก็คนรอบด้านของเราก็จะมีความสุขกับเราด้วยขอเจริญพร
เมื่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทราบถึงความสำคัญในวันอาสาฬหบูชาแล้ว ดังนั้น ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้พึงนำหลักธรรมปฐมเทศนานี้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และเนื่องในวันสำคัญนี้จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกันระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร รักษาศีล นั่งสมาธิเจริญภาวนา ทำบุญถวายสังฆทาน ฟังพระธรรมเทศนาและตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยตามคำสอนของพระบรมศาสดา
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ภิกษุ